เจ๊เอ๋มีอะไรไหมดูสิ ดูสิเคยเจออะไร เฮ้ย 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 เฮียคนหรือผีดูหน้าดิ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Style Champ นะครับ วันนี้นะเราก็อยู่กันในช่วงของพิกัดหลอน อี พี ที่สิบแล้วนะครับ ช่องของผมนะจะทำคลิปเกี่ยวกับสำรวจสถานที่หลอนๆแปลกๆนะฮะที่มีอยู่รอบโลกนั่นเองนะครับโดยการสำรวจผ่าน Google Map ครับผม อย่าลืมนะใครที่มีพิกัดอะไรหลอนๆหรือแปลกๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมพร้อมกับบอกว่าจะพาผมไปดูอะไรนะครับผม ส่วนวันนี้นะพิกัดที่ผมได้รับมานะครับเป็นของคุณ เอ็น ซี จี ครับผม คุณ เอ็น ซี จี นะครับบอกว่าเมืองร้างพิเพียสนะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าพิเพียสเหรอเออประเทศยูเครนครับผม อ่ะนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย กดหาเลยนะครับอืม อันนี้คือผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับผม เมืองร้างแห่งนี้นะก็ ใครหลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะครับผม อยู่ที่ประเทศอ่ายูเครนนะครับผม นี่ นี่นะฮะ อาจจะสโลว์นิดนึงนะไม่ไม่แน่ใจว่าเน็ตไม่ดีหรือเปล่านะ นี่ถึงแล้วนะครับ นี่นะถึงแล้วนะฮะ อ่าเชอร์โนบิล ประเทศยูเครนก่อนที่ผมจะพาทุกท่านนะครับ ลงมาดูพื้นที่นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติ ที่นี่คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับผมบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับเพราะว่า มีหลายช่องนะเขาก็ทำเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างดังระดับโลกเลยแหละนะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับไปรับฟังก่อนโอเค หลายคนนะครับอาจจะเคยเห็นนะฮะหรือเคยได้ยินเรื่องราวนะครับอันน่าสยดสยองของเชอร์โนบิลมาแล้วบ้างนะครับผม ตามภาพต่างๆนะครับในอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือหนังสยองขวัญนะครับที่บอกเล่าเรื่องราว ของเชอร์โนบิลนะครับผมแต่นั่นนะก็ยังไม่เท่ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ จริงนะครับของโศกนาฏกรรมที่เรียกกันได้ว่าเป็นหนึ่งในความรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนั่นเองนะครับผม เชอร์โนบิลนะครับเชอร์โนบิลหรือเชอร์โนบิลเนี่ยแหละเออเชอร์โนบิลอ่ะ นะฮะตั้งอยู่ในเขตของเมืองพิเพียสนะครับผม ประเทศยูเครนครับซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้านะครับพลังงานนิวเคลียร์เชอร์โนบิล ในสมัยที่ยังเป็นส่วนหนึ่งของอดีตนะฮะสหภาพโซเวียตนะฮะ ความน่าสะพรึงกลัวนะฮะได้เกิดขึ้นหลังจากอุบัติเหตุนะฮะครั้งใหญ่นะฮะประวัติศาสตร์ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ เมื่อเครื่องปฏิกรณ์นะครับตัวที่สี่นะฮะ เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะฮะระหว่างการทดสอบนะฮะความปลอดภัยในภาวะฉุกเฉิน อุบัติเหตุนะฮะจากการทดสอบดังกล่าวนะครับ เป็นผลมาจากการออกแบบนะฮะที่บกพร่องนะฮะ การขาดความชำนาญนะฮะ รวมถึงการประสานงานนะของเจ้าหน้าที่ และกลายเป็นเหตุโศกนาฏกรรมนะครับช็อกโลกนะฮะที่เรียกได้ว่า รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกนั่นเองครับผม ถ้าจัดอันดับนะครับความรุนแรงนะฮะไว้ที่อันดับเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นอันดับที่สูงสุดนะฮะ ตามมาตรานะฮะระหว่างประเทศอ่า ว่าด้วยนะคะเหตุการณ์นิวเคลียร์นะครับ ที่ทำให้มีเหยื่ออ่าทั้งสังเวยชีวิตนะฮะป่วยด้วยโรคมะเร็ง กลายพันธุ์นะครับผ่าเหล่านะฮะหรือพิการ ไปเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ผลจากการระเบิดหลายครั้งนะครับทำให้นะฮะทั้งเหล็กนะฮะ และคอนกรีต ที่สร้างครอบนะครับเครื่องปฏิกรณ์นะครับแตกกระจายนะฮะปล่อยกัมมันตรังสีนะครับพวยพุ่งนะฮะขึ้นสู่บรรยากาศนะครับปกคลุมทางตะวันตกของสหภาพโซเวียตนะฮะ ยุโรปและตะวันออกนะฮะยุโรปตะวันตกนะครับและยุโรปอ่ายุโรปเหนือนะฮะ ทางการยูเครนนะครับแล้วก็เบลารุสนะฮะ และรัสเซียอ่าต้องอพยพประชากรมากกว่า สามแสนสามหมื่นหกพัน คนนะฮะออกจากพื้นที่อย่างฉุกเฉินนะฮะ มีผู้ได้รับผลกระทบนะฮะจากการระเบิดโดยตรงมากกว่า หกแสน คนนะฮะ มีผู้เสียชีวิตทันทีเลยนะฮะหลังจากการเกิดระเบิดเนี่ยห้าสิบหกคนครับผม แต่ผู้เสียชีวิตนะฮะโดยโรคมะเร็งนั้นนะฮะ อ่าจากการสัมผัสกัมมันตรังสีนะฮะที่สูงถึง สี่พัน คนนะฮะ ปริมาณนะฮะของรังสีนะฮะที่แผ่กระจายออกมานะฮะ จากการระเบิดครั้งนี้มีอานุภาพมากกว่ารังสีจากการระเบิดปรมาณูนะฮะที่ถล่มเมืองนางาซากินะฮะ <coughs> และฮิโรชิมาครับผม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับอย่างน้อยสองร้อยเท่านะฮะ และลอยสู่ชั้นบรรยากาศนะครับยาวนานถึงสิบวัน เมื่อพิเพี้ยนนะครับ จึงถูกทิ้งร้างนะฮะเนื่องจากระดับของการแพร่กระจายนะฮะของกัมมันตรังสีนะฮะที่อยู่ในปริมาณสูง แต่ก็ไม่ทันการนะครับแม้จะมีผู้ อ่าอพยพนะครับออกจากเมืองนะฮะพื้นที่อ่าภายในสองวันนะครับ เกิดเหตุการณ์ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะฮะหลายคนได้รับรังสีนะครับปนเปื้อนระดับสูงไปแล้วนะครับผม อ่ะ เป็นไงบ้างครับเรื่องที่ผมเล่าฟังเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้เล่าอะไรแล้วช่วงนี้ก็ปวดฟันด้วยไม่ค่อยได้เล่าอะไรให้ฟังเท่าไหร่นะก็คือห่างหายไปหลายวันโทษทีนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองลงดูพื้นที่กันเลยเนาะ เอาครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะผมจะพาทุกท่านนะครับ มาลองชมพื้นที่จริงกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะจากที่ผมเล่าไปให้ฟัง ไอ้สีแดงๆนะครับ ที่เราเห็นรอบๆเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นเป็นเขตพื้นที่สีแดงของเขานะครับผม เป็นเขตพื้นที่อันตรายครับที่ห้ามเข้านะครับ เพราะว่ามีรังสีเจือปนอยู่นะครับผมก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ลองไปรับชมกันว่ามีอะไรน่ากลัวไหม ลองดูกันเลย จะมีอะไรหลอนๆหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เราลงตรงจุดไหนก่อนดี มันมีลงได้หลายจุดกันนะเพราะเมืองกว้างกันนะเดี๋ยวลองลงตรงนี้สิ มีอะไรหรือเปล่าเชอร์โนบิล อ่านว่าชื่อโชโนบิลเหรอเชอร์โนบิลเนาะอืม โอ้โห มาจุดแรกนี่ก็พาเปี่ยวอีกแล้วดูดิโหยหลอนเลย ดูดิดูทางเข้าทางเดินเดี๋ยว นี่มันเป็นช่วงเขตแบบไอ้นี่เหรอเฮ้ยตกใจหมด เฮ้ย คนใช่ไหมฮะคนเนาะ คนปะ แล้วเข้ามาได้ไงเนี่ยเฮ้ย มันเข้ามาทำอะไรเนี่ยเข้ามายืนอะไรเนี่ยเออ แล้วเราไปดูจุดอื่นนะครับ รถตำรวจเปล่าเมื่อกี้ คือถ้าถ้าแบบในหนังนะที่ผมเคยดูมานะ คือเขาบอกว่า ก็คือแบบเข้ามาได้ครับแต่เขาอยู่กันแบบ นานไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะนะอยู่ข้ามวันข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะรังสีมันมันแรงนะที่เนี้ย เดี๋ยวลองดูจุดอื่นนี่มีจุดไหนลงได้มั่งอะ มีจุดไหนมาที่ลงไปแล้วแบบจ้าเอ๋เจอผีอะไรเงี้ยมีไหม ที่นี่ก็คงไม่มีหรอกนะผีเนาะอืม แต่คือคนตายมันก็เยอะเนาะอืม อ้าวเจอคนเดิมอีกแล้ว ใช่ป่าวะใช่คนเดิมปะมันก็เป็นจุดคล้ายๆใกล้ๆเคียงกันเนาะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวลองไปดูจุดอื่นซิ ดูจุดอื่นซิ มีตรงไหนอีกไหม เจอที่นี่ มีจุดไหนน่าสนใจอีกไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองเหรอหรือว่าอะไรเดี๋ยวลองลงไปดูดิ ว่ามันคืออะไรแล้วก็นะ อันนี้เป็นอะไร เป็นอนุสรณ์เหรออนุสรณ์ของเขาอย่างเงี้ยเหรอฮะ เอ้ยมันก็คนเข้าได้นะ เออสวัสดีครับ เออคนก็เข้ามาได้นะ อืมแล้วเขาก็ไม่เห็นมี ผ้าอะไรปิดปากหรืออะไรเลยเนาะ ก็น่าจะเข้ามาได้มั้งครับ อืมน่าจะเข้ามาได้ เพราะว่ามันเป็นจุดถ่ายรูปได้ด้วย อืม โอเคพื้นที่สีแดง มันเป็นพื้นที่สีแดงแต่มันเข้าได้วะงง ลองดูจุดอื่นนี่ลงตรงไหนได้บ้างเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับลองลงนะ นี่อะไรอ่ะ จิ๋ม เจ๊เอ๋มีอะไรไหมดูสิ ดูสิเผื่อเจออะไร เฮ้ย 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 เหี้ยคนหรือผีวะดูหน้าดิ เฮ้ยดูหน้าดิคนหรือผีวะมายืนตรงแดวเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยคนหรือผีอะหลอนว่ะ เฮ้ย แล้วมันมายืนตรงเนี้ยล่ะ เฮ้ยแต่มีเงาไม่น่าไม่น่าใช่ผีหรอกมั้งมีเงาเนาะน่าใช่เงาเนาะ วิหลอนว่ะ อยู่ดีลงมาแล้วมันเจออย่างเงี้ยคนหรือผีวะเนี่ย อืมพาหลอนอีกแล้ว ตรงจุดอื่นลงได้อีกไหมเดี๋ยวลองไปดูซิ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีมันมีจุดหนึ่งอ่ะที่ที่ที่ผมให้ดูรูปอ่ะมันมันเป็นแบบว่าเหมือนในนั้นนี่คือแบบว่าที่มีอะไรหน้ากากอะไรเยอะแต่ผมไม่รู้มันอยู่จุดไหนแค่นั้นเอง นี่คืออะไรเออเนี่ยลองลงดูตรงนี้ เผื่อลงไปแล้วจ้าเอปาชดะอะไรเงี้ยจะได้มันๆนะลงได้บอกไม่ได้เหรอ ลงได้ไหม เฮ้ยมันลงได้เว้ยแต่มันไม่เห็นมีจุดให้ลงเลยเนี่ย อืมมาลงด้านข้าง <laughs> อ่ะนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เป็นสถานที่อ่าร้างนะครับของประเทศ ยู เค นะครับเฮ้ยนี่อะไรอ่ะดูก่อนนะ คนเปล่า ใช่ป่าวะไม่ใช่หรอกมั้งนะ อืม เป็นสถานที่รกร้างนะครับที่ประเทศ ยู เค นะครับเป็นสถานที่ต้องห้ามครับเขตพื้นที่สีแดงด้วยนะครับผม ซึ่งก็คือก็ไม่ได้ไม่น่าจะเข้ากันได้ง่ายเพราะว่ารังสีเจือปนมันเยอะนะครับผมมันอันตรายนะครับผม อืมส่วนนะคลิปที่ผมเล่าให้ฟังนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยคุณ อ่าคุณอะไรวะ N เอ็น ซี จี เหรออ่าคุณ เอ็น ซี จี นะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะถ้าผมเล่าอ่าผิดพลาดประการใดนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆนะฮะ ผมก็ไปหาทางอินเทอร์เน็ตมาทั้งนั้นนะครับแล้วก็ มาสืบเสาะมาหาทางลงมาอะไรเงี้ย จนได้นะครับผม ส่วนนะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ไม่ขออะไรมากนะครับแค่ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับ